สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าเขาวัดเขาว่าพี่น้องวันศีลวันพระเขาวัดเขาว่า เมื่อนี้เฮามากับเอื้อยสองคนพี่น้องเอ้ย มาใส่บาตร สองคน อ๋อ อันนั้นอันนั้นเขาเจ้าม้างเลยพี่น้องเอ้ยศาลาเก่า จะม้างเรียบร้อย ใส่บาตรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขวามนี่หลอดนี่บ่ เขาจะม้างแล้วเรียบร้อยเลย
เด้อแผ่เงินแผ่คำไป บุญทำทานบ้านให้ปัง อืม
แม่ตาก็มาพี่น้องเอ้ย
บุญบ้านให้ปังเด้
แม่ก็มา
อ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสุขสุขคนเนาะ
ใส่บาตรพี่น้อง
มื้อนี้ก็แม่ต้าก็มาทำบุญพี่น้องกับสาวบัวไลแล้วก็กับแม่ใหญ่แน่แล้วก็เอื้อยเพิ่นแน่เฒ่า
แม่น
เฒ่ามินตานางมิวเนาะและครอบครัวของพระนี่แหละ ก็ได้มาทำทำบุญตักบาตรพี่น้องขอให้เป็นส่วนบุญส่วนกุศลนำกันเด้ออากาผู้อันฮับชมหรือว่าผู้ติดตามทาง เอฟ ซี ใจดีเนาะอยู่ทางกรุงเทพก็ขอให้ได้บุญนำกันเด้อตักบาตรทำบุญพี่น้องมื้อนี้ อยู่ทางวัดพี่น้อง
เอาบุญเอาทานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระพี่น้องเอ้ย
คนกับบ่หลายปานใดพี่น้อง
แม่เพราะว่าวันศีลน้อยพี่น้อง
แม่น
ก็บ่หลายปานใดมื้อนี้
อันนี้เพิ่นแผ่บุญบัตรนะให้ฟังพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้ใจศรัทธา
ที่ว่าสิฮับเงินว่านี่ใส่ไป
ก้าวไปฮอด ก้าวไปฮอดบ่อนเฮาอยากได้ มันบ่แม่นสิบ่ให้มันถอยหลังไหนต้องก้าวไปเนาะ เอ่อยืนด้วยลำแข้งตัวเองพี่น้องบ้านเฮาเนาะ เออ มาซอย ชมเชยเนาะเออก็มีหลายเนาะคือเดี๋ยวนี้แหละแต่ลูกหลานของเฮาจะอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็ เห็นบ้านเฮาสร้างสาเพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาต่อยอดเนาะสร้างเสา เนาะเออเอา อันนี้ก็ขึ้นฮ้อนอันหนึ่งได้พี่น้องบ้านเฮาเนาะ เออ พวกเฮาสิได้จ้างทางเนาะ
สามล้าน เจ็ด หมื่น
เออคันสิเฮ็ดด้วยคือเฮาเฮ็ดผ่านมานี่มันเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่า
แจกค่ะ
มันสิบ่ถึงแล้วการเสาเฮาเนาะต้องได้จ้างสร้าง
ฮะ กันสั่น อืม จุนปักสองเนาะ
มันสิได้ได้ตั้งเสาเนาะคันบ่เที่ยงมันก็บ่เป็นตาเอาเนาะ เออบ่ได้คือเฮาถอกคานมาได้เนาะเฮาถอกคานเทคานนี่ก็แนวนึงอีกเนาะแต่บัดตั้งเสานี่คันเฮาบ่มีสร้างเฮ็ดนี่มันก็สิบ่เที่ยงบ่ตรงเฮ็ดก็สิยากเนาะ เออจังว่าพวกเฮากับพ่อพับกับกันทาถมดินแล้ว
แม่ตาแม่ตาเพิ่นกำลังต่อยอดพี่น้องเอ้ย
พวกเฮาก็จะเริ่มไปเอาล่างมันเนาะผู้แลวัดเนี่ยพอลงผู้แลเนาะ
เพิ่นกำลังโม กับสาวบัวไล
เออเอามาทองเนาะ เออทองก็เป็นอัน
แล้ว แล้วแต่ผู้ใจศรัทธาพี่น้อง
อ่า ที่พวกจองเนาะเป็นเสาของพวกทานเนาะเสาแต่ละต้นแต่ละต้นนั่นสิเขียนชื่อไว้ อ่าของแม่นั่นแม่นี่เนาะผู้จองเสาแล้วนะของผู้นั้นผู้นี้พวกเขาก็สิเขียนไว้คือเพิ่นเขียนในเสากุฏิเก่าเฮาแหละเนาะ เอออันนั้นเพิ่นว่าสร้าง อกุศลเนาะเออผลบุญที่พวกเขาสร้างไว้ อ่า ต่อไปภายหน้าพวกเขาก็สิมีบุญนี่แหละอยู่ซอยพวกเขาเนาะให้ขึ้นสู่สั้นผ้าดาวดิงสา เออถ้า เอออันนี้บ่เชื่ออาจจะลบหลู่เนาะคือเพิ่นเว้าแหละ ผู้ขาได้ยินเสียงอันบ้านนโมงเพิ่นเว้าเนาะ อีในทุ่มไปแจกเขาใส่ขันใส่ อันนั้น เออไปเสื่อมมั่วเสื่อมควายกันจะมาแจกใหม่อีกไปแจกสองเถื่อ
ทำบุญต่อยอดพี่น้องเอ้
เนาะอีในทุ่มนโมง
ย
เออพระเจ้าก็เห็นเลยว่าโอ้
ต่อยอด สื่อเศร้าพี่น้อง
ไปเห็นตัวนั้นมันบ่ถูกต้อง ตัดออกเนาะ
กูซินพี่น้องเอ้ย มีหน่อยก็ต่อหน่อยมีหลายก็ต่อหลายพี่น้อง
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะ คะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ โอกาส วันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพทาทาเนสุปริติตังสริริกธาตุ พุทธรูปังสกลังสัทธาวาจสามนาสา เอววันทามิเตตถาคเตสยาเนอาสเนทาเนขมาเนจาปิสัพพทา ตัสวันทามิพันเตสัพพังอปลาทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโม พังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิพันเต สาธุสาธุโอกาสามะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายาติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจามา
อ่าชาวพุทธทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืน
เห็นยัง ข้าพี่ช้างอะไรนะ
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
ไม่มีมาบ่ได้พี่น้องค่ะดึงออกแล้ว
อ้าวให้เป็นโฮมโพโฮมไส้ อ่าสาธุสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ดี
ค่ะ แพ้ แพ้เพิ่นค่ะ
แห้ง อ่าต้นทุกองค์ ขอขาเทินเนาะอ้าวสาธุสาธุเอาไปเปิดสบาย
แพ้เพิ่นค่ะพี่น้อง
เอาไปเปิด เอาเงินคำกำแก้วของเฮาเลยทำบุญมื้อนี้พวกเฮาก็เสียเอาไว้นี่แหละเนาะเพื่อก่อสร้างเนาะ ศาลาโฮมธรรมพวกเฮานี่แหละเนาะ แล้วก็
วัดนี้เพิ่นก็ม้างแล้วเรียบร้อยเพิ่นเทคานแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ไปพี่น้อง เราก็สิได้เมื่อนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศใน
ไปใช้สิออกมาหน้าบ่เดี๋ยวนี้นะ แม่นบ่
ไม่เท่าเราลงมาใส่บาตรเราเอาผักกระเดาเพาะพี่น้องเอ้ยกกกระเดาได้พี่น้องเนี่ย นะ สองคน เอาผักกระเดามากินเลย อ๋ออยู่เทิงผมมันดอกอันนั้นเนาะ แม่น อยู่เทิงผดอกข้าวขะยาอยู่มันอัน มันแก่ปะ บ่ได้คมบ่แม่เฒ่า อืม เออ บ่ บ่ อืมแม่เฒ่าเราเอา เอาผักกระเดาพี่น้องเอ้ย เด้ เหม็นผักกระเดา เอ้าลืมเลย ลืมคัน <laughs> ไปพี่น้องมือเฮา กาดวัดเฮาพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรใส่บันนั้นเรียบร้อย อันศาลาตัวนี้นั่นเพิ่นม้างจากตัวเก่ามามาต่อ ต่อศาลาตัวนี้ ต่อพ่อพ่อได้ให้คนให้พี่น้อง แม่ออกมาใส่บาตรยามวันศีลวันพระพี่น้อง นั่นนะ เพราะว่า โตใหม่เพิ่นก็ยังเฮ็ดจักจักจักปีแล้วพี่น้องสิแล้ว ว่างบก็บ่ค่อยหลายปานใด มาหอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อย คลิปนี้ซับบ่ไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดี